สะกดสายตา อุ้มทวีพรเฉิดฉายในชุดครุฑสุบรรณสุวรรณกายลุ้นมงกลับไทย เป็นอีกหนึ่งการประกวดที่หลายคนรอคอยเลยก็ว่าได้ สำหรับ Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ถูกจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามและตัวเท่นสาวไทยคือ อุ้มทวีพร ที่ล่าสุดเธอได้จัดเต็มสวมชุดประจำชาติ ครุฑสุบรรณสุวรรณกายหรือโกลเด้นการูด้า เดินเฉิดฉายสู่สายตาโลกแล้วชุดนี้เรียกเสียงฮือฮาให้กับเฟ้นนางงามแบบสุดๆ สำหรับชุดครุฑสุบรรณสุวรรณกายมีความหมายถึงพญาครุฑเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ผู้มีพละกำลังอันยิ่งใหญ่เหนือใคร พระพาหนะของพระนารายณ์ ถูกประดิษฐานเชียงรายรอบฐานปัดเชิงผนัง พระอุโบสถณวัดพระศรีรัตนสาดาราม ใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทย ประติมากรรมครุฑยุดนาคหล่อด้วยสำริดปิดทองเหลืองอร่ามรับสลับกระจก ยุทธภาสุกรีตรีเสียนยืนตระหง่านเงื้อมสง่างามผิวกายประกายทองมีขนวิเศษเพรสสุบรรณ